สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Total Football นั่นเองนะผู้ชมครับชื่อเกมของเกมนี้ก็คือในส่วนของ Legendary Football นั่นเองผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือฟุตบอลมาใหม่นะครับที่กราฟิกดูใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะนี่ครับอันนี้จะเป็นตัวกราฟิกตอนวอร์มเนาะเรากดด้านขวาล่างนะครับเพื่อทำการข้ามได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับในส่วนของตัวบรรยากาศกราฟิกกันเนาะของผมสีส้มนะครับ เอาแย่งครับผม ตัวลิขสิทธิ์ในเกมนี้เหมือนจะได้มาไม่ค่อยเยอะนะ ตัวโลโก้ฟุตบอลมันจะแปลกๆหน่อยนะโลโก้สโมสรนะครับ โอเคส่งครับผม ส่งมาครับ ไปคนเดียวเลยครับวิ่งแล้วครับจรวดทางเรียบครับไปครับวิ่งแล้ว ยิงครับผมสวยงามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู replay นะ กราฟิกใช้ได้นะเสียดายเขาไม่ได้ชุดลิขสิทธิ์มาเนาะก็เลยต้องใช้แบบเป็นเสื้อสีธรรมดาท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีขาวสีน้ำเงินหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้ก็จะมี replay เราดูแบบนี้เลย นี่ครับเลี้ยงมายิงเข้าไปครับเดี๋ยวลองเล่นอีกสักลูกหนึ่งนะ โอเคไม่มีเสียงพากย์ด้วยนะ อาจจะมีเสียงดนตรีนะครับแต่ผมปิดไปเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอาแย่งได้อีกแล้วครับผมมาครับ ส่งมาครับ โบรต้าครับผม ล็อกทีนึงครับผม โอ้โหโดนแย่ง <laughs> โดนแย่งจนได้นะล็อกเข้าใน ไม่ยิงด้วยนะ มาใหม่ครับมาแล้ว มาทางนี้ครับจรวด ฟึบ ยิงครับ ตูมเข้าไปไม่เข้าครับผม แหมยิงนอกกรอบโหดร้ายเกินไปนะ จะโหดเกินไปในประตูบอก มาครับมาใหม่ครับเลี้ยงเข้าไปครับ สองครับ ส่งมาอีกทีนึง ยิงหักข้อครับโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> จริงๆเราเข้าไปยิงแบบเลี่ยนๆก็น่าจะได้นะ กดเปิดครับ ได้ไหม โอ้โห มาครับมาทางนี้เลย ส่งล้ำหน้าไหมเนี่ยยิงครับผมโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วโอ้แม่เจ้า ฝ่ายเขาบุกบ้างแล้วนะ อันนี้เล่นกับบอทนะท่านผู้ชมครับเราก็จะเลยแบบดูแบบเหนือๆหน่อย เพราะว่าบอทไง ยิงเข้าไปครับซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับผม 2-0 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวิ่งมาดีใจนะยิงบอทได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูระบบต่างๆที่น่าสนใจในเกมกันดีกว่าครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆภายในเกมกันครับอย่างแรกเลยดูตรง Kick Off เนาะโหมดการเล่นก็จะมีโหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมดแข่งตารางคะแนนนะครับเก็บพวก EXP ต่างๆเพื่อปลดล็อกโหมดนั้นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เวลาที่เราเข้าไปเล่นนะครับเราสามารถออกได้สูงสุดประมาณ3ครั้งนะครับไม่รู้ว่า3ครั้งนี้จะรีต่อวันหรือเปล่านะก็คือเข้าแล้วออกแล้วได้พวก EXP ต่างๆเนาะเผื่อใครอยากจะปั๊ม EXP ในช่วงแรกเพื่อปลดล็อกโหมดนั่นเอง ถัดมาอีกนะครับก็จะมี rank mode นะครับมี Live Arena นะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เนาะมีแพ้ชนะต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวโหมดตัวนี้ท่านผู้ชมครับโหมดชิงถ้วยตัวนี้จะมีการชนะตามจำนวนครั้งครับเราจะได้ของรางวัลตามที่เขากำหนดมาตัวนี้เนาะก็จะมีพวกการ์ดนักเตะอะไรมาให้เราเปิดด้วยนะครับแล้วถ้ามีคนถามว่าเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับมีอยู่ด้านล่างตัวนี้เลยท่านผู้ชมครับเราต้องปลดล็อกโหมดก่อนเนาะถึงจะสามารถเข้าเล่นได้เนาะ VS Friend นะครับตัวนี้นะให้เลือก VS Friend เนาะอย่าเลือกอันนี้ท่านผู้ชมให้เลือก VS Friend เนาะแล้วก็ทำการสร้างห้อง ใส่รหัสเนาะ ใส่รหัสแล้วก็ส่งตัวรหัสตรงนี้ให้เพื่อนนะครับ match ไปแล้วก็รอเพื่อนนะครับในการเข้ามาอะไรแบบนี้กับเราเนาะ สำหรับการสร้างห้องแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นการส่งในส่วนของตัว invite นะครับไปที่แชทนะก็คือมีผู้เล่นอื่นเห็นก็อาจจะเข้ามาเล่นกับเราก็ได้อะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการเชิญแบบง่ายๆนั่นเองท่านผู้ชมครับเนาะก็ เอาโค้ดนี้ส่งให้เพื่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาในแมตช์เนาะมันจะได้จับคู่ห้องให้อัตโนมัตินะครับเกมนี้มันค่อนข้างกินสเปคเนาะผมไม่มีมือถือจะ test ด้วยเลยก็เลยแบบไม่ค่อยแน่ใจนะต่อมาก็จะเป็นตัว offline mode ท่านผู้ชมครับนี่โซโล่เล่นคนเดียวนะสำหรับตรงนี้นะครับผม แล้วก็อื่นๆนะครับเรามาดูกาชากันนะผู้ชมครับมาที่ Market นี่มาที่ Agent นะครับ Agent ตรงนี้เราสามารถสุ่มกาชากันได้เนาะก็จะมีแบบ10ครั้งแล้วก็กับแบบ1ครั้งเนาะแต่เราสุ่มทีละครั้งนะผู้ชมครับเราไม่ค่อยมีตั๋วนะทีมชาติอังกฤษครับ ใครวะ มาแล้วครับ ผมว่า เน่าแน่เลย stat เน่าแน่เลยอ่ะกดดูนะครับ79นะ เฮ้ยถือว่าโอเคอยู่นะกองหลังของวูฟแฮมตันนะครับ นะเรากดดูอีกนะครับเรากดข้ามด้านขวาล่างอังกฤษอีกแล้วเหรอ วอคอต โอเค แหมไม่มี stat เกิน80บ้างเลยเหรอประตูนะครับผม สุ่มกันต่อ บราซิลครับ นักเตะอะไรเนย์มาร์ไหม <laughs> ใครเนี่ย ไม่รู้จัก สเปนครับ โอ้โห stat แบบแย่มากนะ70กว่าๆนั่นเลยไม่ได้80เลยถ้าสุ่ม10ตัวน่าจะได้80นะครับนี่ได้80มา1ตัวนะ ถ้าสุ่มแบบ10ครั้งอะผมว่าน่าจะได้นักเตะดีอยู่นะ หมดแล้วนะครับก็จะเป็นกาชาประมาณนี้เนาะจริงๆรายชื่อนักเตะพวก91เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีอีกเมนูนึงนะผู้ชมครับเมนู scout ตรงนี้เนาะตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดตรงนี้นะผู้ชมครับถ้าเรามีการ์ดเนาะเราไปเก็บการ์ดตรงนี้มาได้ เราเอามาทำการ research นะครับหรือว่า search หานักเตะที่เราต้องการแล้วก็จะมี stat โอกาสที่จะได้เนาะโอกาสที่จะได้เนี่ย stat ประมาณ 50 72% เนี่ยจะได้77นะ20ไอ้ 2% ไม่ใช่20 26นี่71นะครับจริงๆถ้าเรามีการ์ดแบบนี้หลายใบนะครับจะเพิ่มโอกาสได้ตัวนักเตะ stat สูงๆเนาะเนี่ยก็จะมี stat ประมาณ80บวกๆอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับก็แค่เสียเงินนิดหน่อย แล้วก็กดแบบนี้แล้วก็รอลุ้นนะครับว่าเราจะได้นักเตะอะไรคล้ายๆการสุ่มกาชาเหมือนกันนะแต่จะเป็นการ research เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับนักเตะ stat สูงๆนะครับดูครับ ออกมา 71 นะ แล้วก็จะมีค่า stat ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ นะถัดมาท่านผู้ชมครับ เรามาดูระบบการอัปเกรดกันบ้างเนาะการอัปเกรดก็จะเป็นการอัปเกรด EXP ทั่วไปนะตรงนี้ เนี่ยเราอัปเกรดกันได้เลย นะอัพเรียบร้อยท่านผู้ชม stat นักเตะก็เพิ่มขึ้นนะ ยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งโหดขึ้นนะครับ อัพเลเวลขึ้นมา stat ก็เพิ่มนะ ถ้าเอาตัว stat สูงๆมาอัพก็ stat มันก็จะสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการอัพปกติเนาะ ถัดมาก็จะเป็นเมนูทีมนะครับ ตัวนี้ก็จัด line up ต่างๆ ได้ท่านผู้ชมครับ เอาตัวนักเตะที่เราต้องการลงไปได้หรือใช้ auto ตรงนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับ จะเลือกนักเตะตำแหน่งที่ดีที่สุดลงไปให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับ line up เนาะ แล้วก็จะมีพวกแผนการเล่นนะครับ มีบางแผนที่เราต้องปลดล็อกด้วยนะ แต่แผนที่เล่นได้ก็จะมีประมาณนี้พวก 4 4 2 5 2 2 1 อะไรแบบนี้นะ มี skill ตรงนี้ด้วยมันยังไม่เปิดนะครับ ก็หลักๆก็จะมีอัปเกรดทีม Inventory นะครับกระเป๋าแล้วก็ดูด้วยว่าเรามีการ์ดอะไรท่านผู้ชมครับ เนี่ยได้การ์ดมานะ อะไรทำนองนี้ อันนี้จะได้ box speed up ก็ลองมาดูใน item ตรงนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมดูพวกเนี้ย พวกกิจกรรม login รายวันนะครับ กิจกรรม training ต่างๆ ก็มีนะ จริงๆ มีโหมด training ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชม หลักๆ มีประมาณนี้ แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ ตั้งค่ากราฟิกเนาะ มาที่ตัว กราฟิกก็คืออันแรก Display นะครับ สูงสุดก็คือ Ultra นะครับ แต่ frame rate อ่ะมันได้แค่ 30 เอง จริงๆ น่าจะเปิดได้ 60 นะ เซ็งเลยเปิด 60 ไม่ได้ท่านผู้ชมครับคาเมล่าก็จะมี 2 โหมดด้วยกันเนาะ มีแบบ fix กับ dynamic เนาะ ตรงนี้ลองดูนะครับ แล้วก็การตั้งค่าปุ่มมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ มีแบบ 3 ปุ่ม 4 ปุ่ม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น edit ปุ่มเองนะผู้ชมว่าเราจะเซตปุ่มแบบไหนแบบ 3 หรือ 4 นะครับ แล้วก็โยกขยับอะไรแบบนี้นะ ว่าเราจะเอาปุ่มไว้ตรงไหนนู่นนี่นั่น ตรงนี้ลองเซตกันเอาเอง เพราะว่าแต่ละคนใช้ปุ่มไม่เหมือนกันอยู่แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะ เราก็ต้องออกกันครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ สำหรับใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ